สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก็ห่างหายไปนานนะคะ เพราะว่าตอนต้นเดือนนี้ก็ยุ่งกับการขายของออนไลน์นะคะ เพราะว่าโปร6เดือน6นี่คือแบบ โอ้โห มันแบบ <laughs> มันเป็น ครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีจริงๆเลยนะคะ ค่ะ ก็อยากจะมาแชร์เคล็ดลับดีๆนะคะ ในการขายของออนไลน์นะคะ จาก0ออเดอร์นะคะ ทำยังไงนะคะ ให้ได้กลายเป็นหลักร้อยออเดอร์ต่อวันนะคะ ไม่ใช่แค่100ออเดอร์ดิ เพราะว่าล่าสุดเมื่อตอน6เดือน6ที่ผ่านมาเนี้ย โหแบบ300กว่าออเดอร์อะ คือมันเยอะจริงๆนะคะ ก็คือแบบ เราเห็นแล้วเรายังแบบอึ้งเลยอะ <laughs> ก็จะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ ว่าขายของออนไลน์นะคะ ขายยังไง จากแบบ0ออเดอร์อะ0ถึงไม่เคยเกิน10อะ คือตอนนั้นเป็นช่วงที่ขายของแรกๆนะคะ ก็เกริ่นก่อนเลยนะคะ ตอนนั้นขายของแรกๆนะคะ ก็ เหมือนกับว่า เราก็โพสต์ขายไป ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนื่องก่อนของจะมาค่ะ แล้วก็โพสต์ขาย เพราะว่าเราสั่งของจากประเทศจีนอย่างเงี้ย มันต้องรอของประมาณ14เป็นวันเป็นอย่างน้อย แต่ทีเนี้ย ก่อนที่ของจะมา7วันเนี่ย เราก็เริ่มโพสต์ขาย แต่ออเดอร์มันไม่มีเลยอะ คือแบบก็ทำหลายอย่างนะคะ ทั้งกดโปรโมท เพราะว่าเราก็รู้มาว่าถ้ากดโปรโมทเนี่ย มันก็จะช่วยเพิ่มยอดการมองเห็นนะคะ เราก็ทำตามที่เรารู้มาเลยนะคะ ก็แบบ กดโปรโมท แต่ช่วงนั้นนะต้องบอกเลยว่าทำงานประจำไปด้วยค่ะ บางทีมันก็จะลืมกด ก็อยากจะมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆ ก็ตรงนี้แหละ ให้เราอะพยายามอย่าพลาดการกดโปรโมทสินค้าใน Shopee เลยนะคะ เขาจะให้เราอะกดโปรโมททุกๆ4ชั่วโมงนะคะ พอ4ชั่วโมงปุ๊บ เพื่อนๆก็ต้องมากดนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเหมือนกับว่าเรากดแค่วันละครั้ง2ครั้งเองอะ ออเดอร์มันก็เลยแบบ มันก็เลยน้อยอะ คือแบบตอนนั้นเราก็ยังเป็นร้าน no name อะเนอะ คือแบบยังไม่มีคนรู้จัก ไม่มีอะไรเลยอะ ไม่มีหน้าร้าน ไม่มีอะไรเลยอะ แล้วใครจะมากล้าซื้อของเราอะ รีวิวก็ไม่มี เป็นร้านแบบ เอารูปอะไรมาลงก็ไม่รู้ คือตอนนั้นยังไม่ได้แบบทำลายน้ำทำอะไรเลยนะคะ แต่ว่าก็มีตัดกรอบรูปเองนะคะ เป็นของร้านเราเองนะคะ ก็จะพยายามแบบ ตัดต่อรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันดูไม่ค่อยเหมือนคนอื่นมากนะ แต่ว่ายอดขายมันก็ยังไม่ดีสักที ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ก็อันดับแรกก็กดโปรโมทให้ครบทุกๆ4ชั่วโมงเลยนะคะ อันที่2นะคะ พยายามทำสินค้านะคะ ทำรูปภาพให้แตกต่างจากร้านอื่นนะคะ อาจจะแบบว่าตัดต่อให้มันเป็น สินค้าเฉพาะของร้านเราเองนะคะ อย่างเช่นแบบว่าของร้านตัวเรานะคะ ก็จะชื่อว่า Pink Bear ใช่ไหม พอชื่อว่า Pink Bear เสร็จเนี่ย ก็จะใส่ลายน้ำในสินค้าด้วยว่า Pink Bear แล้วก็ทำรูปให้มันแบบ รูปใหญ่รูปเล็กอะไรอย่างเงี้ย ให้มันดูแบบน่าดึงดูดนะคะ แล้วก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็รวมทั้ง อะไรอ่ะ เขาเรียกว่า พอมีรีวิว เราก็พยายามกดแชร์รีวิวอะค่ะ มันจะมีให้กดแชร์นะคะว่า มันจะมีให้กดแชร์ว่าเราอะค่ะ ต้องการที่จะแชร์คอมเมนต์ของลูกค้าเนี้ยว่าเขารีวิวมาดี แล้วก็จะพยายามทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ รวมทั้ง พยายามทำคูปองนะคะ พยายามทำคูปองให้ลูกค้านะคะ กดติดตามร้านค้าเพื่อที่จะรับคูปอง ส่วนลดไปนะคะ แล้วก็มีการแบบทำโปรโมชั่นนะคะว่า ซื้ออะค่ะ ก็คือสมมติตั้งราคาที่ 59 นะคะ แต่ว่าซื้อตอนนี้นะคะ ในช่วง 2 เดือนนี้นะคะ รับไปเลยราคาแค่ 39 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนลดโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะคะ รวมทั้ง พยายามที่จะทำคูปองเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่น ซื้อครบ 200 นะคะ รับส่วนลดไปเลย 3% อะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นลูกค้านะคะ ให้ซื้อของจากร้านเรานะคะ ให้ได้ครบตามยอดนะคะ พอได้ครบตามยอดเสร็จ ร้านเราก็จะได้ยอดขายเนอะ ลูกค้าก็ได้ส่วนลด มันก็คือแบบวินวินทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆเลยนะคะ ก็เวลาขายของออนไลน์นะคะ ก็นึกถึงใจเขาใจเรานะคะ อย่างเราอะค่ะ ก็รู้แล้วว่าเป็นคนขายของนะ เราก็อยากขายของให้ลูกค้า ลูกค้าเขามาซื้อของของเราอะ เขาก็ต้องเชื่อมั่นในระดับหนึ่งแล้ว เขาก็ต้องไปดูรีวิวไปศึกษามา เขาต้องเชื่อมั่นแล้ว ว่า ร้านเราอะโอเคแล้ว เขาเลือกร้านเราแล้วอะ แล้วเราต้องพยายามส่งของที่ดี แล้วก็มีคุณภาพไปให้กับลูกค้า แล้วถ้าเราอะลืมแพ็คของชิ้นไหนไปให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้า เขาอาจจะคอมเมนต์มาบอกเรา เราก็จะขอโทษเขานะคะ ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งเขาเลยให้กดขอคืนเงินนะคะ หรือว่าบางทีลูกค้าอาจจะแบบว่า ไม่ได้มาแจ้งเราภายหลังนะคะ เขาอาจจะไปคอมเมนต์ เพราะว่าช่วงมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่แบบ งงๆมึนๆอยู่อะค่ะ เพราะว่าทำงานประจำเลิก2 ทุ่มเลยนะช่วงนั้นน่ะ คือแบบทำโอทีด้วยอะ เลิก2 ทุ่มใช่ไหม กว่าจะถึงบ้าน3 ทุ่ม แพ็คของต่ออีก5 ทุ่ม คือแบบ มันก็จะมีช่วงเบลอๆอะค่ะ ตอนช่วงนั้นอะ ก็ต้องขออภัยลูกค้าตอนช่วงนั้นกันแบบ แต่ไม่เยอะนะ ไม่เยอะ มันจะมีแค่ประมาณแค่ 1% นะคะ 1% แต่ตอนช่วงนั้นขายได้ประมาณแค่วันละ40-30 ออเดอร์ต่อวันมั้ง แต่เราก็ทำงานแล้วเราต้องกลับมาแพ็คต่ออย่างเงี้ย บางทีมันก็แบบ อย่างลูกค้าสั่งมา 15 ชิ้น เราส่งไป 14 ชิ้น แต่โชคดีที่ลูกค้าเขาก็จะมาบอกเรา แต่ว่าเราฝ่ายที่เป็นแม่ค้านะคะ ยังไงก็ต้องรับผิดชอบนะคะ ก็ คืนเงินให้ลูกค้าไปนะคะ เพราะว่า เราเองก็ผิดพลาดเองนะคะ ก็ต้องยอมรับนะคะ แล้วก็ขออภัยลูกค้าไป แต่ว่าบางคนเขาก็จะไม่รู้นะคะ เขาจะไปคอมเมนต์แทน เขาจะไปแบบรีวิว ได้ของมาไม่ครบอะไรอย่างนี้นะคะ บางทีเราต้องทักแชทไป บางทีลูกค้าไม่ตอบอีก เราก็แบบ fail แล้ว รีวิวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย มันจะรู้สึก fail จริงๆนะคะ เพราะว่า เราก็ผิดเองแหละว่าส่งของไม่ครบ แต่ลูกค้าเขาไม่ได้มาทักกับเราโดยตรง เขาจะไปแสดงที่การรีวิวแทน แต่ว่าลูกค้าก็ไม่ผิดนะคะ คนที่ผิดนะคะ ก็คือตัวเราเองนะคะ ยังไงแต่ตอนนี้พยายามปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงแบบ ไม่ให้ผิดพลาดเลย เพราะว่า <laughs> แบบเริ่มมีเวลาเยอะขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็แบบตอนนี้ก็ลุยทำออนไลน์อย่างเดียวนะคะ มุ่งหน้าแล้วก็ตั้งใจทำออนไลน์นะคะ อยากให้เพื่อนๆแบบว่า ได้ของที่ดีอ่ะ ไม่ออเดอร์ไม่ผิดพลาด ใช่ <laughs> จริงๆ เป็นไงบ้างคะเพื่อน เพื่อนๆ ช่วงอะไรนะ เขาบอกว่าช่วงโปร6เดือน6ล้มละลายกันไหม โหแบบปกตินอนแบบตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าจะนอนใช่ไหม วันนั้นนอนตีสามจ้า วันนั้นนอนตีสาม ช็อปแบบรัวๆๆเลยอะ ทั้ง Lazada ทั้ง Shopee ทั้งหลายอย่างเลย อันนี้ก็แบบ ในส่วนหนึ่งนะคะ หมดไปเกือบหมื่นอะจริงๆ คือแบบหมดไปเยอะมาก ทั้งเสื้อผ้า ทั้งอะไรอะ ซื้อข้าวสารมาด้วย <laughs> แล้วก็มีซื้ออะไรอะ โต๊ะเตียง แล้วก็ อะไรนะ เปนอน ผ้าม่านมูลี่อย่างเงี้ย สั่งแบบ เดี๋ยวนี้สั่งออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก จะออกไปก็เฉพาะที่ ทำภารกิจส่วนตัวเท่านั้น อย่างเช่นไปทำฟัน ไปหาเพื่อนที่แบบไม่เจอกันมาเดือน2เดือนอย่างเงี้ย มันก็แบบ บางทีเราก็ต้องแบบเจอกันบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็คือจะอยู่บ้านแบบ อยู่บ้านเกือบทุกวันเลยจริงๆนะคะ อาทิตย์หนึ่งนี่ออกไปแบบแค่วัน2วันเองอะ ที่ออกเกือบทุกวันนี้ก็คือไปส่งของ แต่ถ้าไม่นับไปส่งของคือนับแบบออกไปข้างนอกไปทำภารกิจส่วนตัวนะคะ ก็ 1-2 ครั้งเนี่ย ส่วนมากก็ไปหาหมอไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นการซื้อของอะ เราไม่ค่อยได้เดินแบบเดินห้างเดินอะไรแล้วอะ เราก็จะสั่งแบบสั่งออนไลน์อย่างเดียวเลยอะค่ะ เพราะว่ามันแบบ มันสะดวกเราจริงๆค่ะ แล้วก็ที่ออกไปข้างนอกอีกอันนึงก็คือชอบไปกิน นั่งกินร้านอาหาร แต่ว่าช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยออกแล้ว ก็จะสั่งเป็น Food Panda Line Man แล้วก็ Grab มาแทนนะคะ เขาก็จะมาแบบ บริการส่งถึงบ้านเลย รวมทั้งพวก Grab พวก Food พวก Line Man เนี้ย มันก็จะมีโค้ดส่วนลดเยอะมาก อย่างสมมติใช่ไหม อะไรอะ ซื้อครบ 300 ลดไป 50 บาท หรือว่า ซื้อครบ 50 บาทส่งฟรี อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ โห 50 บาทส่งฟรี โคตรดีอ่ะจริงๆ ประหยัดเวลาเราไปทำอย่างอื่นได้เยอะเลยอ่ะ เออ จริงๆนะคะ ช่วงนี้มันแบบ worldwide แล้วอ่ะ คืออย่างเราสั่งของใช่ไหม มันก็win-win ทั้งสองฝ่ายเหมือนกัน เราก็ได้ความสะดวกสบายใช่ไหม แล้ว อะไรอ่ะ คนที่มาส่งอ่ะ เขาก็ได้เงิน เขาก็มีรายได้ของเขา แล้วตัวกลางค่ะ ก็คือ partner นะที่เขาเรียกว่า Grab Food หรือ Panda เนี่ย เขาก็ได้ในส่วนต่างของเขา ก็คือมันก็แบบ ไม่มีใครได้ไม่มีใครเสียนะคะ ก็คือ เนี่ยแหละค่ะ <laughs> ถึงได้บอกว่ามัน worldwide หมดแล้ว มันเป็นแบบ ออนไลน์ 100% แล้วนะคะ ณ ปัจจุบันนี้แล้วจะบอกเลยนะคะ เพราะว่าโควิดมาเนี่ย มา 2 ปีกว่าแล้วอะ พฤติกรรมคนเปลี่ยนแน่นอน พฤติกรรมคนเปลี่ยนก็คือตอนนี้คนเราอะจะเริ่มชินกับการสั่งของออนไลน์ สั่งอาหารออนไลน์กันแล้วนะคะ เพราะว่า อันนี้ก็บอกเหมือนกันเมื่อก่อนชอบไปดูเสื้อผ้าตามห้างตามตลาดนัดมาก แต่ปัจจุบัน เสื้อผ้าทุกตัวคือซื้อผ่านออนไลน์ 100% เลย เสื้อตัวนี้ก็ ซื้อผ่านออนไลน์ เสื้อตัวนี้ซื้อผ่านออนไลน์นะคะ แล้วก็กางเกงที่ใส่อยู่ก็ซื้อผ่านออนไลน์ แล้วก็ ซื้อออนไลน์มาแบบ กี่ชุดแล้วอะ 20 กว่าชุดแล้วจริงๆ เสื้อผ้าออนไลน์อะซื้อมาเนี่ย ช่วงที่หยุดเนี้ย ซื้อมาแบบ 20 กว่าชุดแล้วอะ <laughs> มันแบบ worldwide จริงๆนะคะ เพื่อนคนไหนที่ยังไม่คิดจะทำออนไลน์หรือว่า ยังไม่รู้จะขายอะไรดีนะคะ ก็ให้เริ่มจากสิ่งที่เรารักก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนก็มันจะมีบางคนที่แบบ ชอบขายของ เขาก็จะแบบชอบขาย แต่ว่าบางคนเขาไม่ชอบ เขาก็แบบ ชอบทำงานประจำอย่างเดียวนะคะ ก็ไม่ผิดนะคะ ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก อย่างคนที่ทำงานประจำอย่างเงี้ย ปัจจุบันนะคะ ก็หันมาช้อปปิ้งออนไลน์กันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เพราะว่าคนที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์อ่ะ มันก็เหมือนกันใช่ไหม นี่ก็ชอบเหมือนกัน ช้อปปิ้งออนไลน์คือแบบ อาทิตย์นึงอ่ะ ช็อปอย่างต่ำอ่ะ อย่างต่ำ3ครั้งน่ะ อาทิตย์ละ3ครั้งอะต้องกดออเดอร์แล้วอะคือมันจะมีแบบ ออเดอร์จุกจิกด้วยเพราะว่าบางทีเราก็ต้องใช้ กล่องเอาไว้ห่อของอย่างเนี้ยเราก็สั่งออนไลน์เหมือนกัน รวมทั้งไอ้ตัวกันแตกตัว bubble อย่างเงี้ยแล้วก็สั่งผ่านออนไลน์คือแบบ แทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลยอะ <laughs> อย่างคนที่ไม่ชอบขายแต่ชอบซื้อนะคะก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเรานะคะไม่ได้สอนแค่การขายของออนไลน์นะคะเรานะคะ สอนทั้งการซื้อของออนไลน์ยังไงให้ถูกให้คุ้มค่านะคะแล้วก็สอนเกี่ยวกับการขายด้วยเผื่อเพื่อนๆแบบอยากจะพัฒนานะคะจาก นักซื้อเป็นนักขายก็ได้หรือว่าอาจจะพัฒนาจากนักขายอยากซื้อออนไลน์บ้างทำยังไงนะคะก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้มาไวไปไว ยังไม่ได้แกะกล่องเลยอ่ะอันนี้จากไหนเนี่ย อันนี้น่าจะจาก Lazada แน่เลย จริงๆมีเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าแกะไปหมดแล้วเพราะว่าส่วนมากที่ซื้อจะเป็นซื้อเสื้อผ้า รอบนี้ซื้อเสื้อผ้าเยอะมากนะคะซื้อไปแบบ20กว่าชุดแล้วอะซื้อมาแล้วแบบ เอามานั่งคิด ซื้อมาแล้ว เราก็ไม่ค่อยจะออกไปไหนนี่หว่า แต่เราชอบอะ <laughs> ซื้อมา20กว่าชุดแล้วกางเกงยีนสั่งมา เพิ่ม3ตัวแล้วอะ4ตัว4ตัวกางเกงยีน4ตัวแล้วอะที่สั่งมา แล้วแบบไม่รวมเสื้อผ้าแล้วก็ไม่รวมชุดเดรสชุดอะไรอีกนะคะคือแบบ ชอบจริงๆเลยเรื่องช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยแล้วพอตอนเนี้ย หันมาบ้าเสื้อผ้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ